สวัสดีค่ะ วันนี้เพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไรจะพามาดูสตรีมมิ่งเวอร์ชันใหม่กันนะคะ และก่อนอื่นก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ช่วงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆล็อกอินเข้ามา สำหรับสตรีมมิ่งบน PC และโน้ตบุ๊กนะคะ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ค่ะ What's new นะเป็นสตรีมมิ่งเวอร์ชันใหม่ เขาถามแล้วว่าลองแล้วหรือยัง ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะคะ เขาว่า brief ให้เราเนาะอย่างอันแรกก็จะเป็นในส่วนของ Click Order ที่เพิร์ทเคยสอนไปแล้วนะคะ ใครที่ยังใช้ไม่เป็นหรือยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็สามารถไปย้อนดูคลิปนี้ได้นะคะ ส่งคำสั่งซื้อขายได้รวดเร็วเพียงคลิกเดียว แต่จริงๆที่เพิร์ทลองใช้ดูอ่ะมันเหมือนมันต้อง double click อยู่ดีนะ ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาบอกว่าคลิกเดียวเหมือนกัน ข้อที่ 2 ตอบโจทย์นักลงทุน นักลงทุน เขาพิมพ์ผิดใช่ไหมอ่ะ แก้หน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะนักลงทุน ข้อที่ 3 ทันทุกความเคลื่อนไหวของ symbol ที่สนใจด้วยฟังก์ชัน notification และข้อสุดท้ายฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายที่ปรับปรุงใหม่นะคะอ่ะทดลองใช้งานแล้วอย่าลืมกลับมา feedback อย่างแรก แก้คำว่านักลงทุนก่อนนะคะอ่ะเรากดไปที่เริ่มใช้งานเวอร์ชันใหม่ค่ะ ปึ๊บให้เขาโหลดนิดนึง หน้านี้จะคล้ายๆเดิมเนาะเรามาดูตรงคลิก นี่แล้วกันที่เขาบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ในส่วนของ Click Order นะคะ ตอนนี้เพิร์ทเปิดให้ดูเทียบกันระหว่างเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่เลย โดยฝั่งซ้ายจะเป็นเวอร์ชันเก่าค่ะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นเวอร์ชันใหม่ สังเกตว่าก็จะมีdetail ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ อย่างเวอร์ชันเก่าก็จะมีแค่ favorite แล้วก็ในส่วนของการส่งคำสั่ง click order แล้วก็ด้านล่างเป็น order status ว่าเราซื้อขายอะไรไปเท่าไหร่บ้าง แต่สำหรับเวอร์ชันใหม่นะคะ ก็จะมีกราฟตรงนี้เพิ่มมาให้เราด้วย ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้เช็คกราฟไปด้วยได้เลย แล้วก็เปลี่ยน time frame ได้ด้วยตรงนี้ เนาะ สามารถ ลากเส้นตีเส้น ตีแนวรับแนวต้านมี tools ต่างๆ ให้ด้วยนะคะ เป็นกราฟจาก Trading View แล้วก็ใส่ indicator ได้ด้วยนะคะ สมมุติเราใส่ MACD เข้าไปด้านล่างนี้ ใส่ EMA อะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเอามาเลือกดูในนี้นะคะ moving average moving average exponential นะคะ อันนี้คือ EMA ก็จะเลือกอันนี้ EMA 9 เนาะเราก็ไปกดเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะ format รูปลูกศรนี้อ่ะสมมติเราใช้เท่าไหร่ล่ะ 5ไหมเนาะ close ก็คือราคาปิดนะคะ style ก็ไว้ตั้งเปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาดเส้น ว่าเส้นเป็นแบบไหน ขึ้นไหมอ่ะ นี่ EMA 5 ของเรามาแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตว่าตรงส่วนของการส่งคำสั่ง order เนี่ย ก็จะมีdetail เพิ่มมาเหมือนกัน อย่างปกติเวอร์ชันเก่าจะเป็นจำนวน bid offer อย่างนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเขียนย่อมาหน่อยนึงเนาะ จากเดิมที่เขียน 1 ล้านเต็มๆ ใช่ไหม เขาจะเขียน 1.01 M ก็คือ million นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มมาค่ะ ที่เป็นเหมือน volume by price เทียบกันให้ดูเลยว่ามีการซื้อขายที่ราคาไหนเท่าไหร่บ้าง แท่ง volume อันไหนซื้อขายกันมากน้อยอย่างไรนะคะ ส่วนโดยแท่งซื้อก็จะเป็นสีฟ้า แท่งขายสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สีขาวๆก็จะเป็นส่วนของราคาเปิดราคาปิดช่วง ATO ATC ประมาณนี้อ่ะตอนนี้เพื่อจะขยายเวอร์ชันใหม่ให้เต็มจอขึ้นนะคะ เราจะได้ดูกันชัดๆ เต็มๆเนาะ เพราะเมื่อกี้อัตราส่วนมันจะเพี้ยนๆนิดนึง ช่อง pin ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถเนี่ย save pin ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดเลขล็อกไว้ click to save pin เขาก็จะมีคำเตือนขึ้นมานะคะ แล้วก็ agree ไปค่ะ save pin ตามนี้ order type limit ก็คือส่งคำสั่งด้วยราคาตามปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น MVDR นะคะ ที่เพิร์ทเพิ่งทำคลิปสอนไปเนาะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะคะ ว่ามันคืออะไร นี่ติ๊กตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมุติถ้าเราอยากซื้อที่เป็น MVDR ถ้าไม่ใช้ก็อย่าลืมเอาออกนะคะ แล้วก็ volume นะเขาจะมี list มาให้แล้วส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ทุกช่องเลย ไปใส่ตัวเลขที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเอาเนาะว่าเราจะใช้ช่องไหนแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มมาค่ะ ปุ่มน่ารักน่ารักสีพาสเทลสองอันนี้เนาะ buy MP MKT และ sell MP MKT นะคะ ก็คือกดไปเลยคลิกเดียว เดี๋ยวเพิร์ลลองกดให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดปิดอยู่เนาะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ buy จำนวนเท่าไหร่จำนวนก็เราไปเลือกไว้ตรงแท็บที่เมื่อกี้บอกนะคะ แล้วก็ price เป็น MP MKT ก็คือถ้าได้หุ้นไม่ครบเขาจะยกเลิกส่วนที่เหลือ ถ้าเรา confirm เราก็กด buy ไปค่ะ พอเรากดไปแล้วนะคะ ก็มาเช็คดูใน order status ตรงนี้ได้ค่ะว่า เราได้หุ้นหรือไม่ได้หุ้นอย่างไรนะคะ ถ้า match มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย ตอนนี้เป็น pending อยู่เนาะ เพราะว่าตลาดปิดอย่างที่บอกเพื่อจะ cancel ออกนะคะ ถ้าต้องการขายก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะซื้อแบบ ระบุราคานะคะ ก็สามารถคลิกในช่องที่ต้องการได้เลยอ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากปิด confirmation pop up นะคะ ไปที่ more setting นี่มันจะขึ้นมาหน้าแรกเลย confirmation pop up กด off ไปค่ะ แล้วก็ apply ทีนี้มันก็จะไม่เด้งหน้าต่างเตือนละ ทีนี้เราจะมาลองส่งคำสั่งดูนะคะ ไหนดูซิคลิกเดียวติดไหมอะอย่างที่เขาบอกไม่ติดเห็นไหมเพราะเขาเขียนว่า double click to buy ตรงนี้สมมุติเราส่ง ช่องนี้ จึ๊บ ขึ้นมาละ100หุ้น แล้วก็ order status ก็จะเป็น pending อยู่เหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่ม เราคลิกที่เดิมได้เลย จะขึ้นเป็น200 ทีนี้ถ้าเราต้องการจะลบนะคะ สมมุติเราลบออเดอร์เดียวก็ double click จึ๊บ ตรงถังขยะ มันก็จะหายไป เหลือ 100 เหมือนเดิมละ แต่ว่าสมมุติ เราต้องการจะ cancel ทั้ง2ออเดอร์พร้อมกันก็กด cancel all ได้เลย แต่ว่าต้อง double click เหมือนกันอะเนี่ยมันคลิกเดียวไม่ได้ ใช่ไหม เออ แล้วเขาก็จะมาบอกเราว่า cancel ไปแล้ว ปิดไปค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆส่งคำสั่งไว้เยอะมากๆค่ะ สมมุติอ่ะ ใส่ไปหลายๆช่อง ทำไมมันช้า ส่งมาทั้งซื้อทั้งขายเลย ทีนี้เรา ขี้เกียจมาลบทีละอัน เราสามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ cancel all ตึ๊บ เรียบร้อย 6 ออเดอร์ หายหมดเลย ปิดไปค่ะ ทีนี้มาดูแท็บข้างล่างนะคะ ก็ มันก็จะเลือกได้แต่ละหน้า หน้าแรกเป็น favorite เนาะ สมมติเราเฝ้าหุ้นตัวไหนอยู่ก็ ไล่ดูได้เลยค่ะ กราฟก็จะเปลี่ยนไปให้เราด้วย นี่ แบบนี้ แล้วก็ช่องต่อมาเป็น Bid Offer and Trigger นะคะ ก็รวมมาให้เลย แต่ช่องอาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะ มันก็จะอาจจะเห็นได้ไม่ยาวเท่าไหร่ตรงนี้ ซึ่งดีอันก่อนไม่มีให้ดู พอไม่มี Bid Offer ให้ดูเราก็ต้องไปเปิดดูหน้าอื่นอะ เปิดแยกออกมาอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เขาก็รวมมาให้เราเลยค่ะ ก็น่าจะครบแล้วค่ะในส่วนของ Click Order นะคะสำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดดูคู่มือได้ตรงนี้ค่ะ Manual อยู่นี้ เขาก็จะบอกเรานะว่า มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งเพิร์ดก็ยังไปเล่นไม่ครบนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันวันหยุดไง เพิ่งมาเห็นตอนวันหยุดเนี่ยแหละ แล้วก็ตลาดปิดอยู่นะคะ ก็เลยยังสำรวจได้ไม่ทั่วเท่าไหร่นะคะ เจอในส่วนของ Click Order ก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้กันก่อนนะคะ มีส่วนของการดูภาพรวมของพอร์ตได้ด้วย ตั้ง notification update อันนี้เดาว่าน่าจะเหมือนเวลาเราเฝ้าหุ้นเงี้ย อยากให้เขาถึงราคาไหนส่งแจ้งเตือนได้ เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เพิร์ทก็พาสำรวจในส่วนของ Click Order ใน Streaming Version ใหม่ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกใช้งานทำความคุ้นเคยกันดูนะคะ ซึ่งเพิร์ทว่า work กว่าอันเก่าใช้ได้เลย เพราะว่ารวม detail ทุกอย่างที่เรามองหาเนี่ยไว้ในหน้าจอเดียวค่ะ เพื่อนๆที่ลองใช้งานแล้วอยากพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ชอบไม่ชอบอย่างไร ชอบเวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่ามากกว่ากัน เจออะไรใหม่ๆที่เพิร์ทยังไม่เห็นเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย